เดี๋ยวเดี๋ยวขายแผ่นก็คือเดียวอ่ะ
ครับผม นะ วิถี
อันเนี้ย
เออขายแผ่น
วัฒนธรรมวันนี้นะฮะ
อันพันหนึ่งเลยสามแผง
แล้วก็มีโอกาสได้มาทางเมืองยองนะมาดู
อ๋อ
มันอันแผ่นลงนี่
เรียกว่าวิถีธรรมชาติของ
เออเออ
แค่เอาใส่กิโลก็โลพันมาอย่างนี้
เขานะผม ตรงนี้นะฮะจะได้มาเห็นการทำข้าวซอยแบบโบราณก็ถือว่าเป็นแบบออกแนวโบราณอยู่เพราะว่ายังแบบวิถีดั้งเดิมนะ
โลได้พัน
การทำข้าวซอยเมืองยอง
เตาก็วันก็อย่างเตาอ่ะ
ผม
นี่
อ่า
เต้ามันก็อย่างเงี้ย
อ่า
อันนี้เฮ็ดมือ
อ่าตรงนี้ก็จะเรียกว่าเป็นข้าวซอยเฮ็ดมือเอาอะ
เฮ็ดมือหอที่ที่หรอไม่เฮ็ดจักเฮ็ดมือหรอ
อ๋อเฮ็ดใจอยู่เนาะ
เออเฮ็ดมือสัก
ครับผมตรงนี้ก็ยังเป็นแบบธรรมชาติอยู่
หมอก็หมอมือนั่นน่ะ
นะ อ่าผมเคยไปถ่ายทำที่เมืองสิงห์นะก็คล้ายๆกันอยู่นะข้าวซอย ตรงนี้ถ้าเป็นถ้าเป็นในถ้าเป็นอันเล็กๆเรียกว่าข้าวซอยน้อยนะอ่าอ่าพร้อมทานได้ตลอดเวลาตรงนี้ตรงนี้จะเป็นข้าวซอยใหญ่ถ้าซอยมานี่จะกลายเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนะเขาเรียกว่าเอามาซอยมาหั่นมาตัดนะที่ว่าข้าวซอยข้าวซอยทำไมถึงเรียกว่าข้าวซอยนะผม เพราะว่าอ่าตรงนี้ถ้าไม่หั่นไม่ยังไม่หั่นเขาเขาจะเรียกว่าข้าวซอยแผ่น อ๋ออันนี้โมเหรอคะ
เออนี่หมอนี่
อันอันโมเขาอะเนาะอ๋อบ้านนึงเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดหลายจอยหลายคันหลายก๊อก
เออ อันนี้
มันได้เฮ็ดกี่ปั้นอ่ะ
เอาวัน
นี่กี่ปัน
วันหนึ่งอีกก็แค่เปิ้นเอาไลก็ปิ้นหมื่นมือก็เฮ็ดจ้ะเป็นสิบก๊อกเปิ้นก็เฮ็ด
อ๋อ สิบก๊อกฮะ
เออแค่ได้เปิ้นไลแล้วก็สี่ห้าก๊อกก็เฮ็ดนี่จ้ะ
โอ้
อ๋อมัน
นี่อันนี้นี่หมออีกเอานั่นนี่นี่
อ่าตรงนี้ อ๋อ อ๋อครับผมตรงนี้ยังโม่แบบโบราณอยู่อ๋ออันนี้มันทำครอบครัวบ่ทำใหญ่คือบ่ได้มีธุรกิจใหญ่นะอ่าโอเคทำครอบครัวมา
ปัด เออ
เฮ็ดได้แป้ได้เนาะ เฮ็ดโล่งๆมานี่นี่เอาเครื่องจักรเอาเครื่องสมัยใหม่มานี่ อ่าตัวนี้เป็นแป้งที่เขาโม่โม่เสร็จเรียบร้อยแล้วผมตะกี้เขาเขาโม่ อ่าเครื่องโม่แบบโบราณนะเอาเอาข้าวนี่เอาข้าว ตักใส่นี่ก็โม่โม่ลงมาแล้วก็ <coughs> จะกลายเป็นแบบนี้นะ แกแม่เฮ็ดมาหลายปีเหรอเฮ็ดมากี่ปีละเฮ็ดข้าวซอยนี่
เฮ็ดอ่ะเฮ็ดอ่ะ
หึงเหรอกะ
ถึงเหรอยา
อ๋อ
โอ้ยเฮ็ดตั้งแต่มืออาสากไหล สาวสาวปลายก็เฮ็ดเนี่ยพอไหลหกสิบมากกว่าเพิ่นเฮ็ดอยู่
อ๋อ อ๋อเฮ็ดเฮ็ดดีได้ได้
เออเออเฮ็ด
ดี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 สาม
สามสิบปีอ่ะนี่
เออเออ
สี่สิบปีนะฮะโบราณ
สิบปีอ่ะ
เออเฮ็ดเป็นสี่ห้า
เตาก็เตาแบบโบราณนะครับผมอ่านี่
สี่ห้าสิบเออสามสิบปีปลายอ่ะจ้ะสามสี่สิบสี่สิบปีมันนี่เฮ็ดเหรอยา
ผม อ๋อ
เออเฮ็ดตั้งแต่อายุสาวสาวปลายนี่
สร้างสบายกัน
เออแล้วขึ้นเดี๋ยวก็ปล่อยหกสิบปลายอ่ะนี่
อ๋อ อันนี้นี่นี่หลามาก็เอาไปส่งมันนะเอาไปส่งมัน
เออเออหลานมันก็ไปส่งคนนี้
อ๋อ
เอาไปส่งกันเขาขายน้ำเวงนั่นนี่
อ๋อ
สเตียวคาเซตาหันนะสเตียว
เออฉันเตือนขายเสตานกว่าเฮ็ดอยู่ยา
อ๋ออ๋อ
อ๋อ
ใจเฮ็ดมาขายเสตานกว่าเฮ็ดอยู่
ครับผมดูวิธีวิธีเขาทำนะ
แล้วอันนี้มาส่งมานั่งมีเจ้าไว้ก่อขึ้นเอามาเขาอันเขาขายน้ำนั่นน่ะ
อ๋อตรงนี้ถ้าไปก็หั่นจะเป็นข้าวซอยแผ่นแล้วก็หรือข้าวซอยเป็นเส้นนะอ่าตรงนี้ถ้าไปหั่นเป็นเส้นใหญ่ก็เรียกว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวนะผมถ้าไปหั่นเส้นเล็กก็เรียกว่าเส้นข้าวซอยนะ แต่ถ้าไม่หั่นนี่เขาเรียกว่าข้าวซอยน้อยนะผมแต่เป็นแผ่นนะผม อ่าเขาบางทีเขานิยมทานนะทางเชียงตุงนี่ ทางเชียงตุงจะนิยมทานเป็นข้าวซอยน้อยนะข้าวซอยจะมีหลายรูปแบบนะผม อ่านี่กระบวนการวิธีการทำข้าวซอยแบบดั้งเดิมของทางเมืองยองนะผม กลุ่มทางไทยลื้อเมืองยองนะมีโอกาสมาท่องเที่ยว ร้าน ลามเดี๋ยวนี้เฮ็ดมาแล้วแล้วนี่ก็แล้วก็ลามมาก็ไม่เฮ็ดอะกะ
เออลามันก็มีเราเฮ็ดแล้วก็แล้วอยู่
อ่า
ที่นั่นอุ่นนะ ที่นั่นอุ่น
เอ่อเดี๋ยว นะครับผมเดี๋ยวเจ้าบ้านเขาใจดีนะเดี๋ยวให้ชิมลองชิมดูสักหน่อยหนึ่งครับผมข้าวซอยหาชมยากนะผมวันนี้มาเมืองยองนะ วิถีวิถีชีวิต การทำมาหากินแบบไทยลื้อดั้งเดิมนะครับผมแล้วก็มีโอกาสจะถ่ายทำเรื่องราวอื่นให้ชมอีกนะครับผม ขอบคุณครับผม
ไม่ยามาไม่กี่เฮือนอ่ะ
ครับผมก็ดูต่อนิดนึงนะฮะสำหรับที่ การทำข้าวซอยเมืองยองนะผม
ไปเนอะ
ผมมาถ่ายทำสองเจ้านะ ก็จะเห็นวิธีเขาจริงๆนะผม เนาะ กระบวนการวิธีการทำข้าวซอยนะผมบางคนนี่อาจจะไม่เคยเห็นครั้งแรกที่มาถ่ายทำตรงนี้นะผม เดี๋ยวดูต่อนะฮะขอบคุณครับผม
กดเอวนิดหนึ่ง
มาถ่ายถ้าถ่ายเอาวันงามไม่ไหล
เอาไทยปะกุเขามาถ่าย
<laughs> อ๋อเนี่ยครับ
นี่ไหนมือหันที่นั่นหมูเนอตัวลี่มันเตะตัวมู
ที่ได้หันอยู่ที่ได้หันอยู่ อ่าที่ได้หันอยู่อันนี้นี่มันอย่างโบราณเขาแต่แต่นี่นะเผยแผ่ไปเจอพี่น้องตั้งไกลนะตั้งไกลไปอยู่ที่นอกเมืองไข่หันไข่หันโบราณนี่นะเดี๋ยวนี้มันหายากละอันนี้ก็รักษาไปลูกหลานเขา แต่ลูกหลานเขาจะได้หัวได้หันนะครับผมเนี่ยก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์อาชีพท้องถิ่นไปนะน้ำบ้านก็หาชมได้ยากครับผม ข้าวซอยเมืองยอง ขอบคุณครับผม ชีพพิถีชาวบ้านของเขานะผม ข้าวซอยอ๋อ ครับผม การทำข้าวซอยเนี่ยผมไปถ่ายทำที่เมืองแงนครั้งหนึ่งนะแล้วก็มาวันนี้ก็มาเจอที่ เมือง เมืองสิงห์นะผมแล้วจะได้เห็นวิธีการทำของเขา ห้องข้าวซอยอยู่เนาะ
อืมข้าวซอย
คนไทยเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
อ่า
ก๋วยเตี๋ยวนะ
ก๋วยเตี๋ยว
อ่าอ่า ข้าวซอยนี่ เดี๋ยว อ๋อเจอแล้วเจอแล้วดูดูวิธีการทำแล้วของเขา อ่าเจอแล้วละอ๋อ อันนี้อันนี้เอาตากไปก่อนเดี๋ยวมัด
ตากแล้วมันก็ซอยแล้วก็ไป
อ๋อเนี่ยนะถึงว่าข้าวซอย เอาเดี๋ยวเข้าไปไทย
ก๋วยเตี๋ยวนี่ตากให้
อ่าอ่า
ลวกได้หน่อย
อ๋อวิธีการทำอ่าดูวิธีการทำเขานะผม อันนี้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเอาไปขายเอาไปสูงเป็นถึงร้อยเอาไป ไปขายเอาไปขาย เอาไปโลขายเอามา ขายเป็น ครับผมดูดูดูวิธีการทำข้าวซอยของเขาครับผม อันนี้อาชีพพื้นบ้านโบราณจริงๆนะเนี่ย อ๋อ อันข้าวซอยน้อยตัวนี้หันหันคล้ายๆข้าวซอยน้อยคุณจักเหรอข้าวซอยน้อยที่เขาใส่บานเอาเอา พี่น้องใต้เขาอยากกินกันละลายน่ะข้าวซอยน้อยข้าวซอยน้อยน่ะข้าวซอยแผ่นนั่นน่ะ
เออเขาเห็นขายอยู่ตลาดนี่
เอาให้ให้ขายอยู่วะอ๋อเอาข้าวซอยน้อยน่ะนะ
เป็นโลแล้วก็ไปตัดแล้วก็ใส่ถุงหน่อย
อ๋ออ๋อเจมใจเขาใส่รอดที่นี่เขาเอาผักใส่เอาไข่ใส่กำเดียว มันมี
อยู่ตลาดนี่
มีอยู่วะหูจักอยู่เนาะ อ๋อ ดูเดี๋ยว ครับผมเอ่อนี่การทำก๋วยเตี๋ยวข้าวซอยนะครับมีมหนึ่งอ่าเรียกว่าเขาเอา แป้งนะฮะแป้งใส่ใส่ บรรจุใส่ภาชนะแล้วก็เอาไปนึ่งนะ แล้วก็มาตักนี้ อ่าแล้วก็ถ้าเวลาเอาไปขายไปตัดเอาไปซอยไปตัดอยู่อย่า ครับผมเนี่ยที่ถึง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 เรียกว่าข้าวซอยนะผมต้นฉบับจริงๆนะของ ทางพี่น้องไทยลื้อสิบสองปันนา อ่าไทยลื้อเมืองยอง แล้วก็ชาวไทยที่เมืองแงนนะฮะก็ คล้ายๆกัน ดูนะการทำข้าวซอย ราคากิโลนี่ก็คือเป็นจังฮะ กิโลละห้าพันกีบที่นี่เขาก็เป็นเป็นกิโลเหมือนกันกิโลละห้าพันกีบ ไม่รู้เงินไทยเท่าไหร่เดี๋ยวจะคำนวณให้ดูนะตรงนี้พามาเยี่ยมเยี่ยมชมนะครับผม โบราณจริงๆที่นี่เมืองลาวนะฮะพามาตะลุยถึงเมืองลาว แล้วเอาไปขายยำไหน
ตอนแรก
เอาตอนแรงเป็นไง อ๋อเอาไปขายกาตอนแรง ดูอีกครั้งหนึ่ง ครับผมมาดูตอนฮะหลังจากที่เขาทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาจะมาตากเอามาตากที่ลาวนะฮะเอาหือมันเย็นนะอย่า
เออมันเย็นนะ
เย็นนะแล้วมันตัดกันอ๋อนี่แล้วนี่แล้วอันนี้อันนี้แล้ว เอาเอาไปขายมันจะอีกอะ ตัดมันย่อยเป็นเส้นนะ
ตัดเดิมมันไปขายไปตัดเขา
อ๋อครับผมตรงนี้นะฮะเอ่อเขาเรียกว่าเขาจะม้วนม้วนเก็บไว้แล้วก็เวลาจะขายก็ต้องไปตัดเอาไปหั่นไปซอยนะผม อ๋ออย่างนี้เอง ตอนนี้เขามาตากไว้ก่อนนะฮะตากเสร็จแล้วก็พอมันเย็นมานิดนึงเขาก็อาจจะม้วนๆนะฮะ แต่ยังไม่ได้ซอยนะถ้าบ้านเราตรงนี้เรียกว่าจะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวอยู่ อ๋อโอเค ครับผมวิถีชีวิตประเพณีนะอาชีพชุมชนแต่ละสถานที่นะฮะ อ่ะบ้านนึงเฮ็ดกี่กิโลกี่จอยกี่กี่คันกี่ปั้น เอาว่าจะเฮ้อ ว่าไปกิโลเอากะ เอาว่าไปกิโลเนาะ อัน กิโลจังนี่มันกิโลเขาก็กิโลอันเป็นเมตรกิโลอัน
จิ้งโม่งเลยจะไล่ใส่จิ้งโม่ง
เ <laughs> อ๋อมันจะอ่าตอนนี้เนี่ยอันเป็นจอยเป็นคันเอ็มโหเนาะ โหเป็นกิโลอยู่เนาะเอาเป็นขีดเป็นเม็ดเนาะอ๋อ
ขันมาว่าจอยมาว่าแล้วที่ไหนเนี่ย
ว่าเป็นกิโลเอาวะอ๋อครับผมอ่าเขาก็ว่าเป็นเป็นกิโลอยู่นะฮะกิโลละ อ่าห้าพันกีบนะผม ข้าวซอยนะข้าวซอยอ่าข้าวซอยทางเมืองสิงห์นะผม ฮะเดี๋ยวดูต่อนะครับผม ครับผมนะฮะมาเมืองยองอ่าตอนนี้มาเจอตรงนี้นะครับผมข้าวซอยนี่ผมเคยไปถ่ายทำตรงที่เขาทำ เขาทำกันนะตรงนี้แต่ที่เขามาเล่ขายนะผม
แขนนะ
มาเล่ขายนะฮะ
พันได้กี่แขนน่ะ
พันหนึ่งก็ขายในเจ็ดอันแปดอันก็เอาละ
เขาจะขายเป็นแผ่นนะมันจังเอากะ
จังเอา
มันจังเนาะ
จังก็จังก็ได้แปดแปดแผ่นนั่นหรอกะ
อ๋อครับผมตัวนี้เขาเรียกว่าข้าวซอยแผ่นนะเวลาจะเราจะกินต้องเอาไปซอยนะแล้วก็ตัวนี้นะ
พันแปดแขนเนี่ย สองพันนะ
ชาวบ้านเอามา
สองพันอ่ะ
ก็เลยเอามาเล่ขายตามชุมชนในหมู่บ้านนะผม ชุมชนในหมู่บ้านอันนี้อยู่บ้านไหน
ยังมาก
ยางมา
ยังมา
โอ้ยยางมาหาข้าวซอยมาไกลมาขายกันไกลนะมาขายถึงในเมืองนะผมแล้วก็ ตรงนี้เขาจะขายกันเป็นแผ่นนะ เวลาจะกินนี่ต้องไปหั่นไปซอยถึงจะเรียกว่าข้าวซอยนะผมแล้วก็
เอาไปหันแมคโคร
กระบวนการการทำกระบวนการการทำข้าวซอยนี่เห็ดเห็ดคนเดียวว่ากาปะนะ
เฮ็ดเฮ็ดคนเดียว
เห็ดคนเดียววะครับผม <laughs> ผมเคยไปถ่ายทำตอนที่เขาทำกันจริงๆนะผมเมืองยองนี่เคยไปทำแล้วก็เมืองสิงห์นะเมืองสิงห์นี่เคยไปถ่ายทำมาได้เมืองสิงห์เมืองลาวการการทำข้าวซอยนะ
เขา
แล้วก็ทางเชียงตุงนี่ก็มีบางส่วนนะฮะ
อุ้มเอาสี่พันนึงอะแบบตุก มันพอกะ
บางส่วนนี่ผมถ่ายทำที่เชียงตุงนี่ก็เคยนะ
สามพันก็ดีอ่ะเนี่ย
เอาไว้โอ้
ตอนนี้ชาวบ้านเขากำลังซื้อกันนะ
เออก็ไว้ไว้โคนั่นเนาะกะ
มามาเจอชาวบ้านกำลังซื้อพอดีนะข้าวซอยเมืองยอง
กินเนี่ยไม้เตะกับ
เอาสาม
ซ้ำนะ
ถ่ายถ่ายกันแบบใกล้ๆ
พันเนาะ เนาะ
ไม้เห็นซ้ำเลย
หลายข้ามให้
พอสองพัน
เดี๋ยว
แบบสามอ่ะสองพันปล่อยอ่ะ
พอแล้ว
ตอนนี้ชาวบ้านก็มาเล่ขายนะ ตะไลนะอันนี้ตะไล
สองพัน
สองพันกี่แผ่นกี่แผ่นกี่แผ่นถึงเสียงตะไล
สองพัน สอง
อ่า อันนี้มันจังอันจังอันเป็นจ้อยเป็นขันเป็นกิโลวะอันนี้ขายเป็นแผ่นนะวะ
ขายเป็นพันพันในแปดอันเอาแปดอันขายขายขายในเจ็ดอันเอาแปดอัน
อ๋อพัน พัน พัน อ๋อพิเศษเนาะ
พิเศษ
พิเศษพิเศษครับผมข้าวซอยเมืองยองนะมันมาเมืองยองต้องถ่ายข้าวซอยไปก่อนนี่ของจริงๆนะมาถึงเมืองยองนะครับผมอ่าขอบคุณครับผม
ฮะ
ข้า <laughs> วซอยเมืองยองเคยไปถ่ายทำที่เขาทำนะเอ่อแบบข้าวซอยโบราณ แล้วก็
ยังมา
ทางแถบเมืองแงนก็ไปละตอนนี้มาเจอที่เมืองยองนะข้าวซอยเมืองยองไปละแม่ค้าขายดิบขายดีขายรวยๆ
อ่า <laughs>